สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับพี่
จะถามทำไมดีก็
ทำแผ่นพื้นเตียง เลื่อยให้มันกระฉับกระเฉงหน่อย
ก็บอก
ทำดีๆครับ ดึงขึ้น ดันลง ปล่อยน้ำหนักทำดีๆ เลื่อยไปแล้ว ได้แล้วสามแผ่น สี่ห้าทั้งหมด5แผ่นพอละแผ่นพื้นเตียง จะได้ล้าง อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย แผ่นปูนที่มาตีเชิงชายหลังคา แต่ว่าไม่ได้ตีละ เอามาใช้ประโยชน์ มันก็คือปูนนะน้องบิ๊ก เนี่ยมันคือ หนักด้วย เอาไว้ก็ผุ เอาไว้ฉ่ำน้ำ ก็โอเค เอามาทำเป็นแผ่นพื้นปูเตียง โอเคครับ ค่อยๆทำจะสำเร็จแล้วเหลืออีกแค่นี้แหละ เลื่อยหนึ่งเท่ากับสองนี่ได้ร่ม กลางร่ม กลางร่ม
นั่งนั่งเล่นเกมตรงนี้
เลื่อยเลยครับ ไม่ต้องเร่งขนาดนั้น ดึงขึ้นดันลง ดึงขึ้นดันลง ฝึกเอา เนี่ยทำได้ ทำให้จบเลยแผ่นเนี้ย โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปล้างแล้วก็เดี๋ยวให้มันแห้งแล้วก็ไปปูเตียง โอเค